ทุกวันนี้ เหมือนที่คุณทักษิณพูด ผมคิดว่าคุณทักษิณชินวัตรรู้ดีว่ากรมศุลกากร มีการ ปล่อยให้มีข้อค้าคนจีน หรือกระบวนการต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสินค้าเถื่อนไม่ว่าจะเป็นสารตั้งต้นผลิตยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น ขยะอิเล็กทรอนิกส์ หรือเม็ดพลาสติก หรือสแตนเลสอลูมิเนียม ที่นำเข้ามาจากประเทศจีน สิ่งต่างๆเหล่านี้ เข้ามายังประเทศไทยได้เพราะอะไร เพราะการสำแดง เอกสาร ที่ผ่านด่านศุลกากรทั่วประเทศ เขาเรียกว่า ตู้โชห่วย ตู้โชห่วยก็จะมี ชิปปิ้ง ไปแสดงตัวกับ เจ้าที่กรมศุลกากรของแต่ละด่านซึ่งมีโควต้ารู้กัน ว่าตู้นี้จะไม่มีการเปิดตู้เขาเรียกว่าระบบ green line ถ้าเปิดตู้เขาเรียกระบบ red line แต่ตู้ของกรมศุลกากรทั่วประเทศจะใช้ระบบ green line คือไม่มีการเปิดตู้ ได้ตู้ละ 20,000 บาท ทุกตู้ ทั่วราชอาณาจักร เช่น ด่านมุกดาหาร วันละ 2,000 ตู้ ตู้ละ 20,000 บาท ต่อวัน ด่านนครพนม ก็ 2,000 ตู้ ด่านคลองเตยก็ 2,000 ตู้อย่างน้อย ด่านแหลมฉบัง ด่านสงขลาด่านสะเดา ทุกด่านด่านแม่สอด มีการขน หอม เข้ามายังด่านแม่สอด แบ่งกันอิ่มหมีพีมัน ด่านมุกดาหารมีการลักลอบขนบุหรี่ไฟฟ้า เข้ามาเหมือนวันนี้ที่ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจประจวบวงศ์สุขร่วมกับ กองบังคับการปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปจับได้ที่สน.ประเวศจำนวนมาก ก็เพราะมาจากด่านมุกดาหาร ที่มีการลักลอบ ขนบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามา มูลค่า 25% ของสินค้า ก็คือได้เพิ่มอีกเป็นตู้ละ 40,000 บาทสำหรับบุหรี่ไฟฟ้าที่เข้ามาทางด้านด่านมุกดาหาร ไอ้คนพวกนี้คุณไม่ต้องไปสนใจเลย ว่ามันจะกลัวคุณ มันไม่กลัวเพราะอะไรเพราะมันเอาเงินส่งนาย ทุกวันศุกร์จะเอาเงินมาส่งที่กองกลาง จะมีการขนเงินต่างๆที่เป็นเงินสดเอามาส่งที่กองกลางในกรุงเทพมหานคร และกองกลางพวกนี้ก็จะส่งต่อไปยังตัวแทนของผู้ใหญ่ ใน ประเทศไทย ที่เป็นนักการเมือง ระดับประเทศที่คุม เศรษฐกิจ คุม พวกเหล่านี้ เจ้าหน้าที่ศุลกากรจึงกล้าทุจริตคอร์รัปชัน โดยไม่สนใจว่า เหมือนที่คุณทักษิณชินวัตรพูดอะเอาสารโซเดียม ที่มีสารตั้งต้นผลิตยาเสพติด มองไม่เห็นเพราะได้ตู้ละหมื่น ขนาดคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรียังรู้ แล้ว นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งจะไม่รู้ได้อย่างไร รัฐมนตรีคุมเศรษฐกิจกระทรวงการคลังก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะไม่รู้ได้อย่างไร อธิบดีกรมศุลกากรผมเชื่อว่าอีกไม่นานก็ต้องโดนเด้งโดนย้าย หลังจากวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ผมเชื่อว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับข้าราชการและผมเชื่อว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในการโยกย้ายข้าราชการที่ทำเกียร์ว่าง โดยไม่ยอมจับกุมโดยไม่ยอมสนใจเขาเรียกว่าเกียร์ว่างแต่เอาเงิน ไม่ใช่เกียร์ว่างแต่ไม่เอาผลประโยชน์ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดู บุหรี่ไฟฟ้าถูกจับกุมปลูกปราบปรามโดย รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบาย แต่ทำไมบุหรี่ไฟฟ้า ยังมีขายอยู่ทุกวัน ทุกพื้นที่ของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการทุกกองบัญชาการในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น1 ถึง 9นะครับหรือในกรุงเทพมหานคร ก็ยังมีบุหรี่ไฟฟ้าขายได้อย่าง เมามันแล้วก็มีการส่งเงินเป็นส่วยเป็นระดับ เป็นท่อนำเลี้ยงไปทั่วประเทศ แล้วก็ผ่านกรมศุลกากรมาได้อย่างไรเพราะบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ได้ผลิตเองกับมือ พี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศคิดดูแล้วครับว่า เราทำงานนะ ให้กับ หน่วยงานของรัฐต่างๆเดี๋ยวนี้ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ประเทศไทย มัน ใกล้ล่มสลาย ทางด้านเศรษฐกิจพอสมควร เพราะมีเจ้าที่รัฐทำการทุจริตคอร์รัปชันกันเป็นวงกว้าง แล้วก็ปล่อยเป็นเกียร์ว่างโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ การบำบัดผู้ป่วยยาเสพติด ก็ล้มเหลว กระทรวงสาธารณสุข ไม่กล้าทำการรักษาผู้ป่วยยาเสพติดเพราะกลัวถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่พยาบาลหมอกลัวถูกผู้ต้องหายาเสพติดที่เป็นผู้เสพทำร้ายร่างกาย หรืออาจจะเสียชีวิตได้เพราะ อาการคลุ้มคลั่ง จับตัวมาจากตำรวจเอามาส่งให้กับ สาธารณสุข พยาบาลหรือเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการรักษา เกิดคนร้ายคลุ้มคลั่ง จะเห็นอยู่บ่อยครั้งว่า จะไม่มีใครสามารถช่วยเหลือพยาบาลหรือคุณหมอ ที่รักษาผู้ป่วยยาเสพติดได้อย่างท่วงที กระบวนการต่างๆเหล่านี้ มันคือรัฐบาลล้มเหลวทั้งนั้น ในการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด พอมาเจอคนที่ควบคุมระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือดูแลกระทรวงการคลังก็คือกรมศุลกากรก็มีการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวงกว้างในด่านต่างๆในด่านมุกดาหารในด่านศุลกากรพวกนี้คุณลองไปค้นบ้านพวกมันดูดิ เจอเงินสดไม่รู้เท่าไหร่ ทุกวันศุกร์มันจะเอาเงินสดมาวางไว้ที่กองกลางที่กรุงเทพมหานครเสร็จแล้วก็จะแบ่งไปยัง หน่วยนู่นหน่วยนี่ที่ดูแลกันอยู่ อย่าบอกว่ามีนักการเมือง ในคดีหมูเถื่อนเนี่ยนะครับ มีนักการเมืองทั้งนั้นนะครับ นะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มีไอ้แว่นเนี่ยทุกวันศุกร์จะต้องเอาเงินใส่รถ นะครับรถ6 ล้อ เอาไปไว้บ้านที่ นักการเมืองชื่อดังระดับประเทศ จากการที่มีการจัดสรรจากการเก็บสวยมาทั่วประเทศจะต้องเอาเงินมาวางกองกลางไว้ที่กรุงเทพมหานครแล้วก็แจกกระสุนไปยังผู้ใหญ่ ในหน่วยงานของ ประเทศ ที่ ก็เรียกว่า บริหารประเทศ เรียกง่ายว่านักการเมือง สิ่งต่างเหล่านี้ พอมีการ ส่งไปยังปปช.ดำเนินการเอาผิดกับ หน่วยงานของรัฐหรือข้าราชการของรัฐปปช.ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ก็กลับไปปกป้องคนชั่วเอาคดีไปดองไว้2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี ก็ไม่จนกระทั่งใกล้หมดอายุความแล้วก็ส่งให้ตำรวจดำเนินคดีก็ทำไม่ทันก็คดีขาดอายุความไป สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณคิดดูว่าคดีสหกรณ์คลองจันทน์เนี่ยตั้งแต่ปี 2010 เนี่ย ขณะนั้นเนี่ยผมเป็นผู้นำในการนำพี่น้องประชาชนชาวสหกรณ์คลองจันทน์ เข้าไปบุก ล้อมกระทรวง ยุติธรรม ไปดูภาพเก่าๆได้เลย นะครับ แม้ทั้งเกิดมวยหมู่ในที่กระทรวงเกษตรต่อยทนายฟาร์มจนแว่นแตกก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ปรากฏว่าวันนี้ สำนวนคดีของ ผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินของสหกรณ์คลองจันทน์ จะหมดอายุความวันที่ 15 มิถุนายน 2568 ปรากฏว่าอัยการผ่านมาแล้ว 8 ปีอัยการเพิ่งมีหนังสือทวงมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ให้นำตัว ทนายความคนหนึ่ง ไปฟ้องศาล พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คิดดูสิครับว่า ข้อมูลพวกเหล่านี้ ผ่านมาตั้ง8 ปี ทนายความท่านนี้เดินสายไปทั่วประเทศ มา8 ปีโดยไม่มีการถูกจับกุมไม่มีการดำเนินคดีเอาไปฟ้องศาล โดยทำหน้าที่ไปร้องเรียนนู่นนี่นั่นสารพัดรับจ้างทำคดีเยอะแยะมากมายแต่ คดีตัวเอง ถูกซ่อนเอาไว้8 ปีเพิ่งมาเห็นความจริงวันนี้เพราะไปกระทบเรื่องของพรรคภูมิใจไทย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า ปัจจุบันท่านต้อง อย่ากลัว วันนี้เรามีคนเก่ง มากมายทั่วประเทศทั่วแผ่นดินไทยทั่วแผ่นดินสยามเนี่ย มีคนเก่งจำนวนมากมีคนมีความรู้จำนวนมากมีคนที่คิดเก่งเหมือนผมเนี่ยจำนวนมากแต่ไม่มีคนกล้าหาญ เพราะทุกคนเนี่ย กลัวอำนาจมืด ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าเราช่วยกัน ออกมาคนละเสียง ในความเป็นผู้นำในการเป็นผู้กล้า ถึงแม้ นะครับ